ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PVP Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาถ่ายคลิป รีวิวรถแข่งจากอู่ของผมเองนะครับผมที่จริงอ่ะผมมีหลายคันนะครับผมวันนี้ผมเอาคันใหม่มารีวิวนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับประมาณสัก2อาทิตย์ได้นะครับผม ก็อันนี้เป็นรถแข่ง เวฟแวนโอเพน66ชัก5นะครับผม ก็อันนี้เป็นคันใหม่เลยนะครับผมเพิ่งทำเสร็จ ลงพื้นไปประมาณเร็วสุดประมาณ71ครับผมนะ71เป็นลูก66ชัก5นะครับผมมี2คันนะครับมีคันเขียวกับคันนี้ครับคันเขียวเป็นบังลมนะฮะ ก็ไม่แจกนะครับผมเป็นรถแข่งของทางอู่นะฮะ ก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับผมด้านหน้าก็เป็น ปั๊มโลโก้แดงนะครับผมเป็นจานเบลลิ่งนะฮะ ส่วนน่าจะเป็นจาน125ครับผมนะ ดุมหน้าย่อนะครับผม แล้วก็แฮนด์ปีเนียมครับแฮนด์ปีเนียมด้านบนนะครับผมอันนี้เป็นโครงเดิมนะครับ โครงเดิมท้ายปีเนียมนะฮะ โช้คเป็นแกสซี่นะครับผมสวิงอาร์มดำคลองเตย22 นิ้วนะครับผมท่อสูตรนี่ฮะ ของดีเมืองนครสวรรค์ครับช่างแบงค์นครสวรรค์นะฮะ ก็สเตอร์ด้านหลังน่าจะ27นะครับผม ก็ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับผมมีถังน้ำมันด้วยนะฮะ มีแบตนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมรถเวฟแวนโอเพนนะครับ ก็เครื่องก็เป็นลูก66ชัก5นะฮะคาบูเคเลียมไลออกเทนนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา ซ้อมรถด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยครับผมตอนที่ซ้อมนะฮะ ตอนซ้อมอันนั้นผมโคตรแบบโอ้โหสนามน่าจะบักนะครับผมนะ เวลาวิ่ง5กว่าเลยนะครับผม แต่ผมซ้อมไปรันผมในสนามใหม่ได้71นะครับผมอุ้ย ฝากเชียร์ด้วยครับนี่ฮะ ฝากเชียร์เจ้า หัวเถอะคันนี้ด้วยนะครับผม งานวังบอนแวนนรกแตกนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครับ ก็ใครที่จะสมัครนะครับก็สมัครได้นะครับผมมีรุ่น LED 56 ไม่ชาร์จแล้วก็มี Wave Van Open 6ชัก5แล้วก็ KR M150 นะครับผมวิ่ง 402 เมตรนะฮะ ก็สมัครได้ที่ Facebook ผมใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมช่วยกดซับกันด้วยนะครับผมจะ100 ซับแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากเชียร์คันนี้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ผมซ้อมเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่สนามแล้วนะครับผมก็จะไปซ้อมให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ125 Open คันนี้ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับผม พรุ่งนี้นะครับเวลา 4 ทุ่มงานบางบอนแว้นนรกแตกเปิดรับสมัครนะครับผมมีรุ่น LED 56 ไม่ชัก แว้น 66 ชัก 5 แล้วก็รุ่น M150 นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมาซ้อมก่อนสัก2รอบ เอ้ย2รอบก็พอนะครับผม นี่เปิดหน้ายางก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูเวลากัน อันนี้ผมซ้อมทุกวันนะครับผม ก็วันนี้ซ้อมวันสุดท้ายนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็แข่งกันละ โอ้ 6.1 เร็วเกินครับผม เนี่ยถ้างานบางบอนอ่ะ งานผมอ่ะโดนตัดเวลาแล้วครับผมนะถ้าเป็น 6.1 อันนี้ไม่นับนะครับซ้อมไม่นับ เร็วเกินครับผม ผมจะมาซ้อมอีกรอบนะครับ เร็วมาก เร็วเกินครับเร็วเกินไม่นับนะครับผม ผมว่าสนามมันบั๊กละ ผมขอรีสนามก่อนนะครับผม ที่จริงมันต้อง7กว่าสิ BX เนี่ยมันทำไมมันเร็วกว่าผิดปกติครับผมเนี่ย ผมไม่ได้ลงมอดอะไรเลยนะ ความเร็วก็ไม่เด้งนะ เออเนี่ยเวลามาละ เร็วไหมเวลาก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ 7.1 โอ้มาได้อยู่นะครับผม โอเคผมก็ ให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะเป็น บรรยากาศงานบางบอนแว้นนรกแตกนะครับผมก็จะ เอารูปกับคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็ตอนนี้จะ100 กว่าซับแล้วนะครับผมก็ ช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะครับผม คือตอนนี้ประมาณสักน่าจะสักประมาณ96ซับนะฮะก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้